สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี เสด็จไปในการพระราชทานเข็มวิทยาฐานะ และประกาศนียบัตรแก่ผู้ผ่านการอบรม หลักสูตรสื่อสุขภาพ ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ รุ่นที่ หนึ่งถึงสาม และทรงเปิดงานนิทรรศการศิลปะดิจิทัล สิริศิลปิน Meta Art of Life เพื่อศูนย์การแพทย์ภัทรมหาราชานุสรณ์โรงพยาบาลจุฬาภรณ์ วันนี้เวลา สิบสามนาฬิกาสี่สิบสี่นาที สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี เสด็จไปยังศูนย์การค้าไอคอนสยาม เขตคลองสาน ในการพระราชทานเข็มวิทยาฐานะ และประกาศนียบัตร แก่ผู้ผ่านการสอบอบรม หลักสูตรสื่อสุขภาพ ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์รุ่นที่ หนึ่งถึงสาม จำนวนทั้งสิ้น สามร้อย คน ในการนี้พระราชทานพระวโรกาส ให้เลขาธิการราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์เฝ้าถวายเข็มวิทยาฐานะทองคำแด่สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีสำหรับการอบรมหลักสูตรสื่อสุขภาพ เป็นหลักสูตรที่ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์จัดขึ้นเพื่อสนองพระนโยบาย ในการนำวิทยาการและนวัตกรรม มาใช้ในการสร้างสุขภาวะที่ดี และเท่าเทียมเพื่อทุกชีวิต พร้อมทั้งผลิตบุคลากรที่เป็นผู้นำชุมชนและสังคมในด้านสุขภาพ ที่ตอบสนองต่อความต้องการของประเทศ โดยบูรณาการศาสตร์ทางด้านการสร้างสื่อ และศาสตร์ทางด้านสุขภาพ เพื่อนำไปสู่การสร้างองค์ความรู้สุขภาพให้แก่สังคมได้อย่างเหมาะสมและมีประสิทธิภาพ โอกาสนี้พระราชทานพระวโรกาสให้ผู้บริจาคสะสมงานภาพวาดฝีพระหัตถ์เสือ ในรูปแบบสินทรัพย์ดิจิทัลอาร์ต Non-Fungible Token เอ็น เอฟ ที เพื่อศูนย์การแพทย์ภัทรมหาราชานุสรณ์โรงพยาบาลจุฬาภรณ์เฝ้ารับพระราชทานภาพพิมพ์จากภาพฝีพระหัตถ์จำนวน สามสิบ คน จากนั้นทรงเปิดนิทรรศการศิลปะดิจิทัล สิริศิลปิน Meta Art of Life เพื่อศูนย์การแพทย์ภัทรมหาราชานุสรณ์โรงพยาบาลจุฬาภรณ์โดยราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์และมูลนิธิภัทรมหาราชานุสรณ์ในพระอุปถัมภ์จัดขึ้น ระหว่างวันที่ ยี่สิบ ถึง ยี่สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อหารายได้สมทบทุนการจัดสร้างศูนย์การแพทย์ภัทรมหาราชานุสรณ์โรงพยาบาลจุฬาภรณ์ ส่วนต่อขยายขนาด สี่ร้อย เตียง ภายในงานประกอบไปด้วยโซนจัดแสดงผลิตภัณฑ์ เก้า เฉดสีมงคล จากผลงานภาพวาดฝีพระหัตถ์เสือ ภายใต้แนวคิด Nine Auspicious Colors เอ อาร์ Art Collection ซึ่งมีเหล่านักศิลปิน นักแสดงสาขาต่างๆ ร่วมโปรโมทผลิตภัณฑ์เพื่อการกุศลเป็นจำนวนมาก โอกาสนี้ทรงอุดหนุนผลิตภัณฑ์ทั้ง เก้า เฉดสี ได้แก่เสื้อผ้า หมอนอิง แก้วน้ำ ผ้าพันคอ และกระเป๋า ซึ่งได้นำเทคโนโลยีดิจิทัล เอ อาร์ Art มาใช้ในการผลิตผลิตภัณฑ์ดังกล่าว โดยผ่านสมาร์ทโฟนกับแอปพลิเคชัน Instagram โดย search คำว่า แอท สิริศิลปิน แล้วนำสมาร์ทโฟนฉายลงไปบนผลิตภัณฑ์ จะทำให้ได้ลวดลายภาพวาดฝีพระหัตถ์เกิดขึ้นมีชีวิตอย่างสวยงาม ส่วนโซนนิทรรศการศิลปะดิจิทัลซึ่งร่วมกับบริษัทเอกชนได้นำผลงานภาพวาดฝีพระหัตถ์เสือจำนวน เก้าสิบ ภาพ มาจัดแสดงในรูปแบบสินทรัพย์ดิจิทัลอาร์ต เอ็น เอฟ ที บน Coral Wall ได้อย่างน่าสนใจ ส่วนงานในการจัดแสดงผลงานศิลปะภาพวาดฝีพระหัตถ์ได้รับพระกรุณาธิคุณจากสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี พระราชทานพระอนุญาตให้เชิญผลงานภาพวาดฝีพระหัตถ์เสือจำนวน เก้าสิบ ภาพจากหอศิลป์พิมานทิพย์จังหวัดนครราชสีมา มาจัดแสดงภายในนิทรรศการศิลปะดิจิทัล ณ ไอคอน Art and Culture Space ชั้น แปด ศูนย์การค้าไอคอนสยาม เพื่อให้ประชาชนได้ร่วมชื่นชม พระอัจฉริยภาพ พระปรีชาสามารถของผลงานเส้นสายลายศิลป์ที่มีเอกลักษณ์เฉพาะของพระองค์ทรงนำเรื่องราวของธรรมชาติมาประกอบกับลักษณะของวิทยาศาสตร์ สร้างสรรค์ร่วมกันอยู่ในผลงานศิลปะที่งดงาม น่าอัศจรรย์ เหมาะสมกลมกลืนในรูปแบบงานศิลปะกึ่งแฟนตาซี ผสมผสานกับลักษณะของงานศิลปะแบบนาอีฟ หรืองานที่ไม่ใช้หลักทางทฤษฎีทางวิชาการของศิลปะใดๆ ด้วยพระปรีชาสามารถที่เป็นเลิศทางด้านการสร้างสรรค์งานศิลปะร่วมสมัยอย่างหลากหลายสาขา ทรงได้รับการถวายพระสมัญญาสิริศิลปินจากรัฐบาล โดยกระทรวงวัฒนธรรมอันมีความหมายถึงศิลปินผู้ทรงสร้างสรรค์งานศิลปะงดงามหลากหลายแขนง อันเป็นสีเป็นมิ่งขวัญและเป็นมงคลยิ่งเพื่อเผยแพร่พระเกียรติคุณให้ปรากฏสืบต่อไป ทางนี้ประชาชนสามารถร่วมชมงานและสนับสนุนผลิตภัณฑ์การกุศลได้ที่ศูนย์การค้าไอคอนสยามจนถึงวันที่ ยี่สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ช่วงนี้จบข่าวในพระราชสำนักแล้ว ดิฉันปาริชาติไวยกวีกมลอาจ พร้อมด้วยทีมงานทุกคนขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตาม สวัสดีค่ะ